ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี แก้ไม่ได้นะคะประโยชน์ทวี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิกเรเตเต ทิโนวาเท นามามิหัง ตรงนี้ประธานค่ะครูซ้อมแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเชิญคุณครูสุรศักดิ์ค่ะ
ครับ ต่อไปนะครับก็จะซ้อมเต็มรูปแบบนะลูกนะครับ เริ่มแต่แรกนะลูกนะเรา พอพระประธานมานะครับเดินมาถึงครูก็จะสั่ง เคารพท่านประธานทั้งหมดแถวตรง เรียนและคณะครูยืนขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับถ้า นะครับยืนขึ้นเพื่อเคารพท่านประธานนะครับ ตอนนี้ท่านประธานกำลังเดินมาถึงบริเวณพิธีนะครับ แล้วก็ยืนตรงเคารพท่านประธานนะครับ หลังจากท่านประธานเดินขึ้นมา ครูหันหน้ามาทางท่านทางเวทีนะครับท่านประธานอยู่นี่หันมานะครับ โอเคนะครับนักเรียนหันมาที่เวทีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ ช่วงที่ท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ทุกคนประนมมือขึ้นนะครับ พอท่านประธานจุดเสร็จแล้วนะครับก็ครูก็จะนำกล่าว บูชาครูทีละวรรคนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา เอาเต็มเลยนะครับ
เอาเลยเอาเลย
นะครับ
สุสานเอาเลยเต็มเลย
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ
พุทธังภควันตังอภิวาเท
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ หลังจากนี้ท่านประธานก็จะเดินลงไปนั่งที่นะครับช่วงที่ท่านประธานนั่งคุณครูนั่งลงครับ นักเรียนยังยืนอยู่นะครับ ต่อไปก็
ปาเต ราตเร
พนมมือลูกพนมมือ
นามุนทิ คุณุตตรานุชา
ครูบอกครูไม่ต้อง
กา
ครูไม่ต้องแต่ว่าเด็ก
ข้าขอ ประนดน้อมสักการ
ดังครับ
ดังๆลูก
ปัญญามุทิกะเรเตเต ทินโน วาเท นามา มิหัง เอามาลงครับ นักเรียนทุกคนกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า เราคนไทย ใจกตัญญู รู้คุณชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน เรานักเรียน จะต้องไม่กระทำตน ให้เป็นที่เดือดร้อน แก่ตนเองและผู้อื่น นั่งลงครับ
ช่วงนี้นะครับเพียบนะครับลูก นะครับเพียบเตรียมตัวบ้าง
สุศักดิ์ให้รันตามสเต็ปเลยไปไหนบริจัดการเองเลย
นักเรียนกราบ ขึ้นครับ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ทำอัตโนมัติ
ช่วงนี้นะครับ ส่วนเพลงสาธุการก็จะขึ้นนะครับ พอเพลงสาธุการขึ้นนักเรียนก็ มอบพานเลยลูก นะครับกราบก่อนตามขั้นตอนที่อาจารย์ปานีสอนลูก เพลงสาธุการขึ้นเลยครับ รอดอก็รับต่อนะครับช่วงนี้รับต่อแล้วก็ไปวาง มุมที่วางจัดไว้ให้นะครับด้านทิศ ตะวันออกล็อกอาคาร4นะครับล็อกกลาง
เดี๋ยวใหม่อีกครั้งหนึ่งเอาใหม่นิดนึงค่ะเดี๋ยวครูจะให้ประธานเป็นคนให้สัญญาณดีกว่า ว่าตอนไหนกราบนะคะกราบบอกว่ากราบพอกราบนักเรียนจะได้พร้อมกันมันจะได้ดูภาพที่สวยงามนะคะเอาใหม่นะคะเอานั่งพับเพียบกันใหม่ลูก สมมุติว่าตอนนี้ครูเป็นประธานนักเรียนนะคะ เธอนั่งพับเพียบกันใหม่ลูก ครูก็จะมองดูประธานเองก็จะมองดูว่านักเรียนพร้อมยัง
แถวหน้าขึ้นมาใหม่
แถวหน้าขึ้นมาใหม่ลูกแถวหน้าขึ้นมาใหม่ จริงๆมันแออัดอยู่แล้วล่ะค่ะไม่รู้จะขยับอีกท่าไหน อ้าวเตรียม แต่ครูจะไม่ได้บอกเตรียมนะครูจะบอกว่า
เอ เอนาย
แล้วก็มองดูนะคะครูก็จะมองดูว่าพร้อมยังประธานก็จะมอง
ประธาน รอดูคำสั่งก็จะพูดยังไง
กราบ กราบ
ดูนักเรียนด้วยดู
เอาเราจะเผลอ ตอนนี้นักเรียนกราบครูก็ยกมือขึ้นค่ะพนมมือขึ้น ขึ้น ตรง
ไอ้นายพูดว่ายังไงบ้างกราบขึ้นทรงฟังด้วยให้เหมือนกัน
กราบ
กราบไอ้นายดูอาจารย์
ขึ้น เอ็นเข่า เปลี่ยนที่ ตอนที่เธอเปลี่ยนมาเนี่ยเธอถือดอกไม้ด้วยใช่ไหมลูกไม่ใช่เธอทำเธอก็ต้องทำท่าถือดอกไม้มาด้วย นั่ง วาง กราบ หนึ่ง คุกเข่า ลง พับเพียบ กราบ หนึ่ง ได้นะคะ
เอาพี่ให้ซ้อมเลยให้ซ้อมเลย
ประธานรอที่ประธาน
สลับ แถวบอก
แถวหลังขยับไปแถวหน้าเป็นแถวหลังแถวหน้าขยับมาเป็นที่ฝ่าย อันนี้ประธานจะบอกนะประธานจะบอกนะ
นาย ก่อนอื่นต้องดูเรียบร้อยก่อนนะต้องไปดูเรียบร้อยก่อน
เธอมองนิดนึงเธอจะพูดที่แหละแต่เธอใช้สายตาเธอมองความรวดเร็ว
กราบ
ดัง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  ต่อไปเลยต่อไปเลย
ขึ้น ส่ง กราบ ขึ้น คุกเข่า
คุกเข่าข้างหลังก็คุกเข่า
เปลี่ยนที่
ตอนนี้จะมีปัญหานิดนึง เพราะว่าพี่เขาชิด
พับเพียบ
ไปทำอัตโนมัติตามที่ซ้อมเลย
กราบ ขึ้น ส่งดอกไม้ พับเพียบ กราบ ขึ้น
ต้องกราบแล้วให้นับ1 2 3แล้วก็ขึ้นไม่ต้องบอก
เวลาเธอกราบเนี่ยเธอนับในใจของเธอเองนะคะประธานคงไม่บอกเธอละเอียดขนาดนี้ประธานจะบอกแค่ตอนกราบพอกราบไปแล้วในตอนขึ้นเนี่ยประธานก็บอกว่าขึ้น พอหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ต้องรู้ว่าเธอต้องทำอะไรต่อนะคะไอ้ตรงที่จะต้องให้พร้อมกันก็คือช่วงที่ส่งดอกไม้ช่วงที่กราบทั้งตอนให้และตอน ที่เรียบร้อยแล้วนะคะนั้นก็ฟังเสียงประธานที่ชัดเจนประธานเสียงเราเบาเหลือเกิน ไปฝึกเสียงให้ห้าวๆหน่อยนะลูก
เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ครับหลังจากที่เรามอบงานเสร็จเรียบร้อยนะครับครูก็จะสั่งให้นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้นยืนตรงครับ
สั่งเลยสั่งของจริงเลยเนี่ย
ยืนขึ้นนะครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีทำพิธีเจิมหนังสือขอเรียนเชิญครับ ช่วงนี้นักเรียนก็ประนมมือนะครับ
เราเดินไปเจิม
ท่าน ประธานก็จะทำพิธีเจิมหนังสือ
เอาเจิมนะมีเจิมแล้วนะสมมติเจิม
นะครับ
ข้างบนใช่ไหมข้างบนข้างล่าง
นั่งตรงนี้นะครับ
เจิมแล้วค่ะเจิมนะ
เตรียมเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับก็ นั่งลง ครับ
เขาเราพูดหรือท่านพูด
ครับ นั่งลงครับ
ทานยืนประธานลงมา
ในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีให้โอวาทแก่นักเรียนขอเรียนเชิญครับ
ประธานพูดตรงโน้นข้างบนเหรอ
ครับ
ประธานพูด
ช่วงนี้ประธานก็ให้โอวาทนะครับ พอให้โอวาทเสร็จ ครูนักเรียน เคารพ นักเรียนก็ยกมือ ช่วงนี้นักเรียนก็ยกมือไหว้ไม่ต้องกราบนะลูกนะแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่เอาเหมือนเดิมอะเด็กสับสนนะแค่ขอบคุณมันก็สวยงามเลย ก็ก้มกราบแล้วก็เหมือนเดิมตอนสุดท้ายเนี่ยเด็กก็สับสนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เปลี่ยนแล้วจะไม่กราบไปแล้วใช่ไหม ก็เอาเหมือนเดิมตอนจบ
ถ้ากราบ
โอเคครับ
สวยแล้วดูเรียบร้อย
นักเรียนกราบเลยครับ
ช่วงสุดท้ายนะครับ นักเรียนกราบลง
มีทุกครั้ง
เอาเลยเลยนักเรียนกราบนักเรียนกราบเลย
โอเคครับเอากราบก็กราบนะครับ
สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลยให้เด็กสั่งเลยนักเรียนกราบ
ช่วง นักเรียนกราบ
มันขอบคุณค่ะขอบคุณครับเฉยๆ
ใช่ขอบคุณครับด้วยแล้วก็เอาพูด
ขึ้น
ไอ้หนู
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
เอาเนี่ยหนูจ๋าเอาประธานพูดหน่อยนะนักเรียนกราบแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณค่ะอัตโนมัติโอเคเนาะเอาใหม่ครับ ฟังใหม่
นักเรียนกราบ
เงยหน้าขึ้นพูดเองอัตโนมัติ โอเคแจ๋วใช้ได้ครับ
อันนี้ก็เสร็จพิธีของการไหว้ครู